นะเวลาจะกางก็ง่ายๆแค่ทีเดียวให้ลงล็อกแจ๊กอย่างเงี้ย เรียบร้อย นะครับ สวัสดีครับ เด็กทอยครับผมวันนี้มีรถเข็นรุ่นใหม่มาแนะนำครับผมรถเข็นยี่ห้อ Neonate ครับผมวันนี้มาด้วยกัน สามรุ่นสามคอลเลกชันนะครับ จริงๆรุ่นเดียวกันแหละแต่คนละลายมาสามรหัสนะครับก็ลายตามที่เห็นนี้นะครับผมสเปคก็สามารถรับน้ำหนักน้องได้ตั้งแต่ แรกเกิดเลยนะครับสามารถรับเด็กได้ตั้งแต่แรกเกิดเลย การปรับนั่งเอนนอนของรุ่นนี้จะไม่เป็นระดับนะครับแต่เขาจะใช้เป็นเชือกรูดอย่างนี้นะครับผม จะนั่งเอนนอนเอาระดับไหนแล้วแต่เราเลยฮะดึงรูดออกมานะฮะอย่างเงี้ยรูดออกมาจนถึงสุดได้ได้นอนสุดเลยนะครับ ด้ามเข็นเข็นได้ด้านเดียวนะครับก็คือเข็นฝั่งด้านหลังได้ด้านเดียวนะครับ มี มีเบรกหลังให้มีล็อกล้อหน้าให้นะครับแต่ล้อหน้าก็ส่วนมากจะไม่ล็อกหรอกเราจะได้หมุนได้ง่ายๆหน่อยนะครับ ล้อหลังจะมีเบรกให้นะครับ หลังคา เวลาจะกางก็กดบานพับก่อนนะครับการบานพับอย่างนี้เวลาจะพับเก็บก็ค่อย กับบานพับอย่างนี้นะครับ ถาดด้านหน้าสามารถที่จะเอาออกได้เลยนะครับอย่างนี้นะดึงออกได้เลยนะครับ ถาดด้านหน้าอย่างนี้ออกปรับนอนได้ราบอย่างนี้เลยนะฮะน้องแรกเกิดสามารถนอนได้เลยนะมีเบลต์ตรงนี้ให้ด้วย นะครับ เวลาจะพับเก็บนะครับพับเก็บเนี่ยรถเข็นตัวนี้อยู่ ต้องอยู่ในท่านั่งปกติก่อนโดยการ นี่ฮะก็ดันขึ้นไปเลยครับเนี่ย ดันดันดัน เลยเวลาเอาลงก็แค่รูดลงมานะเนี่ยดึงดึงตรงนี้ฮะมีตะขอตรงนี้ ดึงรูดลงมาเวลาเอาขึ้นก็ดันขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ เวลาจะพับเก็บครับตัวนี้นะ นะครับดึงพร้อมกันสองข้างขึ้นมาปุ๊บนะฮะ ปลดล็อกแล้วก็พับลงไปได้เลยครับ แค่นี้เอง ก็ไปวางในรถได้ถ้าถาดมันเกะกะก็ถอดออกได้เลยนะครับ นะเวลาจะกางก็ง่ายๆ แค่ทีเดียวให้ลงล็อกแจ๊กอย่างเงี้ย เรียบร้อย นะครับ รถเข็น Neonate ครับรหัสหกแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด แปดแปดเจ็ด สามรหัสต่างกันที่ลาย รูปแบบการใช้งานทุกคันเหมือนกันต่างกันที่ลายนะครับ ตั้งแต่น้องแรกเกิดถึง สองสาม ขวบได้เลยครับผมรับน้ำหนักได้สบายๆ ราคาไม่แพงครับผม สนใจรับรถเข็นก็เชิญแวะชมได้เด็กทอยครับผมห้างไชน่าเวิลด์ชั้นสี่นะครับขอบคุณครับผม